ส่วนยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะตอนนี้จะไปเลยภารกิจของท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะซึ่งท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและก็คณะนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดสงขลาค่ะย้ำให้ประชาชนมั่นใจว่าทุกปัญหาที่ร้องเรียนนะคะเจ้าหน้าที่จะเร่งรัดติดตามโดยเร็วเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ และว่านะคะที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสงขลาลังเก่าค่ะถนนราชดำเนินอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานายธีรพัฒน์ประยุนสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะค่ะผู้บริหารระดับสูงสำนักนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดโดยมีนายรุ่งโรจน์และซุปผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับสำหรับการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลานะคะก็ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกร้อยยี่สิบเก้า เรื่องยุติไปแล้วนะคะ ห้าร้อยสามสิบหก เรื่องอยู่ระหว่างการดำเนินการเนี่ย เก้าสิบสาม เรื่องคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ในการดำเนินงานประเภทเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะคะก็ได้แก่ปัญหาความเดือดร้อนการขอความช่วยเหลือการแจ้งเบาะแสแล้วก็การทำความผิดภาพรวมก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ลุล่วงเป็นอย่างดีค่ะ
ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งในการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อมารับฟังรับทราบข้อมูลปัญหาอุปสรรคต่างๆในพื้นที่รวมถึงให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์สำหรับการปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ระหว่างศูนย์ดำรงธรรมสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดกับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลสายด่วนหนึ่ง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 ครับอย่างไรก็ตามนะครับขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมั่นใจหากมีการหากมีปัญหาเรื่องราวร้องเรียนก็ให้มายื่นเรื่องกับศูนย์ดำรงธรรมนะครับยืนยันว่าทุกปัญหาเนี่ยสามารถแก้ไขได้โดยเร็วครับ
ก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มาที่จังหวัดก่อนนะครับโดยมีศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหา แต่หากปัญหานั้นมีส่วนที่จะต้องได้รับการประสานงานจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทางจังหวัดก็จะประสานงานไปในส่วนกลาง ซึ่งในส่วนของศูนย์บริการประชาชนหนึ่ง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  ก็จะประสานส่งเจ้าหน้าที่นะครับหรือบูรณาการความช่วยเหลือ มายังจังหวัดด้วยซึ่งทุกคนนะครับถ้าเผื่อส่งข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะพยายามต้องการแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับอันนี้ขอมีความขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ